หลังจากที่ทุกคนได้พอจะทราบข่าวกันมาบ้างแล้วนะคะว่าถังซานฉบับแอนิเมชันจะจบอยู่แค่ 258 ตอนเท่านั้นนะคะ และทาง Official ก็ยังไม่ประกาศในการเพิ่มตอนมาแต่อย่างใด แต่มีโปสเตอร์ประกาศฉบับภาพยนตร์ศึกตัดสินนัดสุดท้ายออกมาแล้วนะคะ ว่าจะเริ่มวันที่ 8 เมษายนถึง 7 พฤษภาคมนี้ แต่อาจจะเป็นการจัดนิทรรศการหรือเปล่า แต่เขาก็เขียนว่าเป็นรอบเปิดตัวปฐมทัศน์นะคะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าทีมงานอนิเมะจะทำในรูปแบบใดนะคะ แต่ว่า 258 ตอนจะจบตรงไหนล่ะ ตอนนี้มันแค่ 253 ตอนเอง ถังซานยังไม่เป็นเทพเจ้าด้วยซ้ำ แต่จากการคาดคะเนดูแล้วนะคะ คาดว่าตอนที่ 258 ยังไงถังซานก็ต้องได้เป็นเทพแน่ๆค่ะ เพราะการคาดเดามีดังนี้ค่ะ 254 ถึง 255 นะคะ น่าจะไปสู้กับราชาวานปีศาจใต้ทะเลลึก และน่าจะได้วงแหวนที่ 9 ภายใน 2 ตอนนี้แน่นอนค่ะ ส่วนตอนที่ 256 ถึง 258 3 ตอนสุดท้ายเนี่ย คิดว่าน่าจะทำภารกิจเป็นเทพสมุทรโดยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ เพราะอิงจากทีเซอร์ตัวอย่างถังซานศึกตัดสินนัดสุดท้าย ที่มีกระบี่ทูตสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของเชียนเรื่นเสี่ยว ปักอยู่บนพื้นที่เขตป่าซิงโตนะคะ และอิงจากฉบับนิยายก่อนที่ถังซานจะไปทำภารกิจที่ 8 นะคะ โดยฉบับนิยายเชียนเรื่นเสี่ยวนั้นกล่าวเอาไว้ว่าข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ รอเจ้าเป็นเทพสมุทรแล้วเราค่อยมาตัดสินกันว่าระหว่างเทพสมุทรไร้กาจของเจ้า หรือเทวทูตสวรรค์ของข้าจะแข็งแกร่งกว่ากัน แฟร์ก็เลยคาดว่าศึกตัดสินน่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้หรือเปล่า แต่ก็ต้องรอลุ้นอยู่ดีค่ะ ส่วนจะเข้าฉายที่ไทยไหม อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Tencent กับ WeTV มากกว่านะคะ น่าจะมาในรูปแบบของการเช่าซื้อ เหมือนกับการซื้อตั๋วหนังเข้าชมในระยะเวลาหนึ่งเสียมากกว่าค่ะ ยังไงถ้ามีการอัปเดตก็รอติดตามข่าวสารกันได้นะคะ เดี๋ยวแฟร์จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ